สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สองของการเรียนเนาะ วันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องตัวประกอบเฉพาะนะครับคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวประกอบไปแล้วเนาะ เรามาดูตัวประกอบเฉพาะ การที่ดูตัวประกอบ การที่เราจะ ดูตัวประกอบเฉพาะเนี่ย เราต้องรู้จักจำนวนเฉพาะก่อนนะครับ จำนวนเฉพาะเนี่ยก็จะหมายถึงจำนวนนะครับ ที่มีตัวประกอบเพียง สองตัวนะครับ สองตัวคือ สองตัวคือหนึ่งกับตัวมันเอง นะครับ นะครับ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ หนึ่งมีตัวประกอบคือหนึ่งตัวคือหนึ่ง นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ นักเรียนว่าเป็นจำนวนเฉพาะไหม นะครับ ตามที่เขาหมายถึงคือหนึ่งกับตัวมันเอง อันนี้มีแค่หนึ่งตัว นะครับ ก็คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ หกมีตัวประกอบสี่นะสี่ตัวนะครับ คือหนึ่ง สอง สาม หก ตัวประกอบเขามีเขาบอกว่ามีกี่ตัวครับ มีเพียงสองตัวคือหนึ่งกับตัวมันเอง เพราะฉะนั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ต่อมาสองมีตัวประกอบ คือ หนึ่งกับสอง นะครับ มีสองตัว มีแค่สองตัว นักเรียนว่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ สองเป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ ต่อมาสาม มีตัวประกอบ สองตัวเหมือนกัน คือหนึ่งกับสาม เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ เป็นครับ นะครับ ตามความหมายของมันนะครับ มีเพียงแค่จำไว้นะ จำนวนเฉพาะมีเพียงสองตัวเท่านั้นนะครับ คือหนึ่ง กับตัวมันเองนะครับ ตัวประกอบนะครับ ของจำนวนเฉพาะนะครับ ต่อมา ตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวประกอบเฉพาะ นะครับ คือ ตัวประกอบของจำนวนนับใดที่เป็นจำนวนจำนวนเฉพาะนะครับ ก็คือนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ตัวประกอบของ สิบสอง นะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง นะครับ อ่ะ เราก็ดูนะครับว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะ หนึ่ง ไม่เป็นนะครับ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ สาม เป็นจำนวนเฉพาะ สี่ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หก ไม่เป็นนะครับ เจ็ด มีตัวประกอบมากกว่าสองตัว เอ้ย สิบสอง นะครับ มีตัวประกอบมากกว่าสองตัวนะครับ ไม่เป็นนะครับ ขอโทษทีเมื่อกี้พูดผิดนะครับ อ่ะ ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง มีแค่สองตัวนะครับ ก็คือ สอง กับสาม นะครับ หลักง่ายๆก็คือของตัวประกอบเฉพาะก็คือเราก็แยกตัวประกอบธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ แค่เราหาแค่ว่าตัวประกอบจำนวนไหนเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะให้เราเอามาตอบนะครับ ในที่นี้ก็มีสองกับสามนะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ก็เลยจึงตอบได้ว่าตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง ประกอบด้วย สอง กับสามนะครับอ่ะนักเรียนอ่ะดูอีกสักตัวอย่างนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบหก นะครับ ได้แก่นะครับ ยี่สิบหก นะครับ จากที่ จากที่เรียนไปแล้วนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็คือนะครับ อ่า ตัวประกอบแรกที่คู่แรกก็คือ หนึ่ง กับ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับ อ่ะ ยี่สิบหก อ่ะ สอง เป็นไหมอ่ะ ลองเอามาหารเลยนะครับ สอง สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือศูนย์ สอง สาม หก อ่ะ หนึ่ง หก ลงมา ลบหก นะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือ สอง กับ สิบสาม นั่นเอง สาม เป็นไหมครับ สาม หาร ยี่สิบหก ลงตัวไหม อ่ะ ลองหารดูนะ ครูบอกให้เลยนะ หารไม่ลงตัวนะครับ สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ เกินแล้วไม่ลงนะครับ ห้า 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 ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ อ่ะ เกิน หก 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 สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ เกินแล้วนะครับ เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะ เกิน แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง อ่ะ เกินแล้วนะครับ เกิน ยี่สิบหก นะครับ เก้า เก้า สามสิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เกินนะครับ <coughs> อ่ะ ครูบอกให้เลยนะครับ ก็คือนะครับ ตัวประกอบก็จะมีนะครับ หนึ่ง สอง สิบสาม และ ยี่สิบหก นะครับ อ่ะ แล้วขอถามอีกว่านะครับ <coughs> อ่า ยี่สิบหก เนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วครูบอกว่าไงครับว่า ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะจะต้องมีแค่สองตัวนะครับ จะต้องมีตัวประกอบแค่สองตัว คือหนึ่งและตัวมันเอง แต่ทีนี้ ยี่สิบหก มีตัวประกอบสี่ตัว เราจึงสรุปได้ว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เพราะ เพราะอะไรครับ ยี่สิบหก มีตัวประกอบ สี่ตัว นะ นะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ อ่า ให้นักเรียนนะครับ ลองไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ข้อหนึ่ง กับข้อสองใหญ่นะครับ ทำเสร็จแล้วก็ส่งมานะครับ ถ่ายรูปส่งมานะ โอเค แล้วเดี๋ยวครูจะตรวจให้นะครับ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้เนาะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ